สุนัขลายจุดตัวหนึ่งอยากช่วยเจ้าของหาคู่รักแต่มันก็แปลกใจ เมื่อเห็นผู้คนและสัตว์เลี้ยงที่เดินผ่านไปต่างก็มีบุคลิกคล้ายกันไปหมด บางตัวก็มีขนยาวเกินไปบางตัวก็ขาสั้น และบางตัวก็แต่งตัวเก๋ไก๋เกินไป ซึ่งไม่มีใครถูกใจเจ้าสุนัขลายจุดเลย ขณะที่มันกำลังรู้สึกหดหู่จู่ๆมันก็เงยหน้าขึ้น และเห็นสุนัขลายจุดตัวเมียเดินข้ามถนนความงามของเธอ ดึงดูดใจมันทันที เจ้าของของสุนัขตัวเมียก็เป็นหญิงสาวที่มีใบหน้างดงาม เจ้าสุนัขจึงลงมือทันทีมันเห็นว่า ทั้งคู่กำลังเดินไปทางสวนสาธารณะ สุนัขลายจุดแอบหมุนเข็มนาฬิกาบนโต๊ะให้ตรงเวลา บังคับให้เจ้าของออกจากที่ทำงาน จากนั้นมันก็เคาะประตูเตือนว่าได้เวลาไปเดินเล่นแล้ว ชายหนุ่มผู้ซื่อบื้อไม่ได้เอะใจอะไรคิดแค่ว่านาฬิกาของตัวเองคงเสีย เขาจึงแต่งตัวคว้าสายจูงก่อนจะทันได้จุดบุหรี่ สุนัขลายจุดก็ลากเขาออกจากประตูไปด้วยความกระตือรือร้น ชายหนุ่มแปลกใจที่สุนัขขี้เกียจของเขากลับร้อนรนเหมือนกำลังหาอะไรบางอย่างในสวนสาธารณะ พอเดินวนอยู่หลายรอบ สุนัขก็ฉวยโอกาสเดินผ่านเป้าหมายอย่างจงใจ และดึงดูดความสนใจของเธอได้สำเร็จ มันแอบเหลียวหลังกลับไปมอง และเกือบจะสบตากับเธอ เพื่อให้แผนสำเร็จมันจึงจัดฉากเล็กน้อยมันแย่งหมวกของเจ้าของแล้วปาไปบนม้านั่ง แต่โชคร้ายที่เป้าหมายของมันเดินจากไปเสียก่อน เจ้าสุนัขอยากไล่ตามเธอไป แต่ชายหนุ่มห้ามไว้แม้เจ้าของจะดุว่ามันอยากก่อเรื่อง แต่สุนัขลายจุดก็ไม่ยอมแพ้มันลากชายหนุ่มไปจนได้เจอกับเธอจนได้ ชายหนุ่มกำลังจะเอ่ยคำขอโทษ แต่แล้วทั้งคู่ก็ลื่นล้มตกน้ำไปด้วยกัน เสื้อผ้าและหมวกใหม่ของหญิงสาวเปียกปอน ชายหนุ่มช่วยเธอลุกขึ้นแล้วหยิบหมวกจากปากสุนัขมาวางบนศีรษะของเธอ เขาขอโทษซ้ำๆทั้งคู่มองสภาพเปียกปอนของกันและกันแล้วหัวเราะออกมา ไม่นานพวกเขาก็แต่งงานกัน และเจ้าสุนัขลายจุดก็ได้อยู่กับคู่ของมันหลังแต่งงานพวกเขาอยู่ในบ้านเล็กๆใกล้สวนสาธารณะ รายได้หลักมาจากงานแต่งเพลงของชายหนุ่ม และงานดีไซเนอร์แฟชั่นของหญิงสาว เพื่อให้ชีวิตประจำวันราบรื่นพวกเขายังจ้างพี่เลี้ยงบ้านผู้รอบรู้ และดูแลงานบ้านอย่างดี ในขณะที่เจ้าของทั้งสองมีความสุขกับชีวิตรัก และใช้เวลาอยู่ร่วมกันอย่างอบอุ่นทุกวัน สุนัขตัวเมียก็เริ่มตั้งท้อง และเจ้าสุนัขลายจุดที่กำลังจะได้เป็นพ่อก็มีความสุขอย่างยิ่ง